สวัสดีครับ ครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับอยู่ที่สวนของท่านอาจารย์เสาวนีในประเทศไทยตอนนี้ไม่มีไม้ชนิดไหนที่แพงเท่าไม้ฮวงหัวลี่เลยนะครับฮวงหัวลี่ก็คือ พยุงไหหลำหรือพยุงเวียดนาม นะครับเป็นพยุงสายพันธุ์หนึ่งแต่แพงกว่าพยุงไทย15 เท่าเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับกำลังเป็นพืชเศรษฐกิจมาแรงที่เกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ยกำลังให้ความสนใจนะครับที่จะปลูกและปลูกกัน77 จังหวัดไม่มีจังหวัดไหนที่ไม่ปลูกนะฮะตอนนี้แล้วเราก็ตามนะครับหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเราเป็นคนที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยก่อนใครในประเทศไทยนะผมปลูกมา8 ปีท่านอาจารย์ปลูกมา8 ปีเส้นผ่าศูนย์กลาง8 นิ้วแล้วตอนนี้แล้วก็เหลืออีก2 ปีนะฮะเหลืออีก2 ปีนี่เราสามารถขุดขายได้จะเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยที่ขุดขายได้ แล้วก็ตอนนี้มีข่าวดีนะครับท่านผู้ชมข่าวดีก็คือว่าในจังหวัดสุราษฎร์ธานีประเทศไทยเนี่ย4 สวนที่เราไปดูนะครับที่อำเภอวิภาวดีนะฮะอำเภอท่าฉางแล้วก็อำเภอพระแสงปลูกมา2 ปี 10 เดือน2 ปี 11 เดือนเข้าแก่นทุกสวนเราใช้สว่านเล็กๆนะครับเจาะเข้าไปเจาะดึงเข้ามาดูว่าข้างในมันมีแก่นไหมปรากฏว่าแดงแป๊ดเลยครับมีแก่นทุกต้นนะฮะเพราะฉะนั้นให้ความมั่นใจได้เลยกับเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยนะครับหลายๆท่านที่เข้าใจผิดว่าไม้สกุลพยุงเนี่ยต้องปลูกภาคอีสานเท่านั้นปลูกใต้มันไม่มีแก่นมันไม่เข้าแก่นท่านคิดผิดนะฮะอันนี้คือข้อมูลจริงนะครับแล้วกลับไปดูคลิปย้อนหลังที่ผมทำให้ดูนะครับคลิปย้อนหลังก็คือเราถ่ายคลิปให้ท่านดูเลยว่าต้นขนาดนี้นะครับปลูกมา2 ปี 10 เดือน2 ปี 11 เดือนเข้าแก่น แล้วเข้าแก่นเกือบทุกต้นด้วยนะฮะถ้าได้ขนาดนี้และอายุได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นท่านอาจารย์เสาวนีมั่นใจได้เลยว่าไม้พยุงฮวงหัวลี่เนี่ยมันสามารถปลูกได้จริงในภาคใต้นะครับไม่ได้ไกลกันสุราษฎร์ธานีจากนี่ก็100 กว่าโลมั้ง
200 กว่า
200 กว่าโอเคมันก็ไม่ได้ไกลกันนะฮะมันถือว่าภูมิอากาศสภาพดินอะไรไม่แตกต่างกันนะครับในภาคอีสานเราก็พิสูจน์มาแล้วนะครับว่าไม้3 ปีเข้าแก่นจริงนะฮะที่จังหวัดหนองคายที่กาฬสินธุ์นะครับส่วนภาคเหนือก็เหมือนกันนะฮะที่เชียงรายที่น่านเข้าแก่นทั้งนั้นนะครับภาคกลางก็สุพรรณบุรีกับ ชัยนาทเพราะฉะนั้น ทุกที่ในประเทศไทยนะครับให้ความมั่นใจได้เลยว่าเข้าแก่นแน่นอน คราวนี้ท่านอาจารย์ครับตัวนี้ปลูกมากี่เดือนแล้วฮะ
อันนี้9 เดือนแล้วค่ะ
9 เดือนนะครับปลูกยังไงครับวิธีการปลูกดูแลรักษาของที่นี่
ก็คุณปริญญาเป็นคนจัดการให้
อ๋อ
ปลูกให้ตำอันเนี้ยปักไอ้ไม้นี่ให้แล้วก็
ปักไม้ด้วย
หลังจากนั้นพี่ก็เป็นคนดูแล
ครับผม
ใส่ปุ๋ยเดือนละครั้ง
ครับกำจัดวัชพืช
ค่ะ
ครับ
ก็เจ้าของเป็นคนดูแลเอง
ครับผมขออนุญาตแนะนำนะครับคุณปริญญาคุณปริญญานี่คือตัวแทนนะฮะของบริษัทหงมู่
ครับผม ครับ
ตัวแทน1ตัวแทนจำหน่าย2ตัวแทนที่ดูแลเกษตรกรที่ปลูกนะฮะให้ปลูกแล้วประสบความสำเร็จ ปลูกอย่างถูกต้องตามวิธีการทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะนำเงินกลับมาให้เกษตรกรนะฮะ
ครับ
ถ้าปลูกแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่รู้จะปลูกทำไม
ใช่ครับ
แต่สำหรับสวนนี้ผมมองดูนะครับสวยงามมากท่านผู้ชมลองดูครับ9 เดือนได้ขนาดนี้นี่โอ้โหจากนี้เป็นต้นไปนะครับสวนที่เราเคยไปดูมาเมื่อ2 ปีกว่าที่ผ่านมา3 ปีกว่าที่ผ่านมาที่สุราษฎร์ธานีเราไปดูเป็นแบบนี้เลย แบบนี้เลย 7-8 เดือน9 เดือนประมาณนี้แล้วก็2 ปี10 เดือนผ่านไปมันเข้าแก่นนะครับฝากคุณปัญญาว่า
ครับ
ให้ดูแลเกษตรกรที่นี่รวมทั้งการขึ้นทะเบียนด้วยอันนี้ต้นกล้าพวกนี้ขึ้นทะเบียนถูกต้องกับไซเตสทุกต้นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับ ทุกทุกต้นครับผมรับ
มีใบให้อาจารย์สาวนี
มีเรียบร้อยหมดครับถูกต้องตาม
โอเคครับเพราะว่าไม้ชนิดนี้นะครับมันติดบัญชี2ไซเตสถ้า
ครับ
ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างมันจะสามารถส่งออกไปขายยังประเทศไหนก็ได้183ประเทศเนี่ยถ้าถูกต้องตามกฎหมายของไซเตสนะครับ
ครับ
ก็ฝากด้วยอาจารย์ครับรู้ไหมครับอาจารย์ว่าตัวเนี้ยมูลค่าเพิ่มมันเนี่ยต้นละเท่าไหร่
ก็เท่าที่ดูคลิปก็เป็นแสนนะคะ
ครับผมคืออย่างนี้ตัวนี้นะครับในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นคนที่บินไปดูที่ประเทศจีนไม่ต่ำกว่า20 ครั้งไปดูเรื่องตลาดไปดูเรื่องการปลูกทุกอย่างที่เขาทำเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับในประเทศจีนแล้วก็ในเวียดนามผมก็ไปไม่ต่ำกว่า20 ครั้งไปดูเรื่องตลาดเลยคราวนี้บอกเลยนะครับในเวียดนามและในจีนเนี่ย10 ปีผ่านไปนะครับมูลค่าต้นละ 50,000 ถึง 100,000 บาทในประเทศจีนแต่คราวนี้ถ้าประเทศไทยเนี่ยเราตีต่ำเลยนะครับเราตีต่ำต้นละ 10,000 บาทเพราะว่าเราต้องเทียบกับราคาของพยุงไทยก่อนอื่นเพราะว่าสิ่งที่เราจับต้องได้สิ่งที่เราเห็นก็คือพยุงไทยที่เขาขายกันเนี่ยขายกิโลกรัมละ500 บาทนะครับต้นหนึ่งจะได้ประมาณ20 กิโลแก่นไม้ที่ปลูก10 ปีก็จะอยู่ประมาณต้นหนึ่งก็ 10,000 บาทขั้นต่ำคราวนี้อาจารย์ปลูกไปกี่ต้นแล้วฮะ
อันนี้ประมาณ270กว่าต้นนะ
ถ้า270กว่าต้นนะครับเอาราคาขั้นต่ำเลยก็อยู่ที่ประมาณ2,700,000 บาทนะครับอันนี้พูดถึงราคาขั้นต่ำแต่ถ้าราคาที่ซื้อขายจริงณเวลานั้นๆนะครับสมมุติว่าอีก10 ปีผ่านไปอันนี้เหลือ9 ปีละอีก9 ปีผ่านไปอาจารย์ขุดขายถ้าราคาอยู่ที่ 20,000 บาทก็ซื้อ 20,000 บาทก็จะตกที่ประมาณ5 ล้านกว่าบาทแต่ถ้าท่านเก็บไว้เหมือนที่อาจารย์สาวนีถามว่าต้นนั้นราคาเท่าไหร่นะครับต้นใหญ่ๆข้างหลัง อันนั้นคือไม้อะไรนะฮะ
ไม้เทียม
ไม้ สะเดาเทียม
จะได้จ้ะ
ใช่
สะเดาเทียมเนี่ยปลูกมาต้นใหญ่ขนาดนี้ท่านผู้ชมต้นใหญ่ขนาดนี้อาจารย์บอกต้นละประมาณ 2,000 มูลค่านะครับต้นประมาณ 2,000 บาทรู้ไหมว่าถ้าเป็นไม้ฮวงหัวลี่นะครับรุ่นเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณนี้อยู่ที่ต้นละ2 ล้านบาทต้นละนะฮะ อันนี้คือคนที่เราเคยไปดูในประเทศจีนดูในประเทศเวียดนามมาเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดามากที่นู่นแต่สำหรับประเทศไทยมันถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับยังเป็นเรื่องใหม่อยู่เพราะฉะนั้น การติดตามเกษตรกรที่ปลูกแล้วต้องประสบความสำเร็จเนี่ยสำคัญมาก ในเรื่องของการดูแลพวกนี้นะครับไม่มีอะไรเยอะนะฮะหนึ่งวัชพืช ถ้าดูแลวัชพืชได้เหมือนอาจารย์นะหมายถึงไม่ให้มีวัชพืชเยอะ แบบนี้นะครับมันก็จะสวยงามแบบนี้สองการใส่ปุ๋ย ท่านอาจารย์ใส่ปุ๋ยแบบไหนครับ
ก็ใช้วิธีเรียกว่าอะไรอะหวาดลงไป
หว่านลงไปเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับอย่างนี้ครับผมแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะอันนี้เป็นเทคนิคของท่านผู้พันสุรพลเลย ในการที่จะทำให้ต้นไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง 4-5 นิ้วภายใน 3 ปี อันนี้ผมแนะนำเลยว่าคือมันต้องเจาะหลุมนะครับต้องเจาะหลุมเพราะว่าหลักการง่ายๆก็คือไม้ฮวงหัวลี่เป็นพืชที่ระบบรากลึก ระบบรากลึก ถ้าเราขุดรอบๆโคนนะฮะขุดลงไปเนี่ยประมาณศอกหนึ่งรากจะยังไม่มีเท่าไหร่เลย เพราะมันลงไปลึกมาก คราวนี้ถ้าเวลาเราโรยปุ๋ยใส่ปุ๋ยไปเนี่ยหนึ่งชะล้างฝนชะล้างออกไปสองถ้าฝนตก3 วันต่อกันเนี่ยมันจะละลายปุ๋ยเรียบร้อยก็มันจะไปตามน้ำ
อืม
แล้วต้นหญ้าพวกนี้วัชพืชพวกนี้จะกินหมด นะครับสังเกตดูเลยว่าบางสวนที่ มีวัชพืชเยอะๆเนี่ยต้นไม้เราจะไม่ค่อยโตเลยนะครับแต่วิธีการก็คือขุดหลุมนะครับห่างจากต้นมา50 เซน50 เซนนี่ให้เราเจาะหลุม ลงไปเส้นผ่าศูนย์กลาง6 นิ้ว ก็คือใช้เครื่องเจาะนะฮะใช้เครื่องเจาะที่เจาะปลูกอ่ะ มันจะเป็นเครื่องประมาณว่า3,500เองเครื่องไม่แพงนะประมาณ
อืม
3,500 ก็จะเป็นเครื่องที่สตาร์ทมือแล้วก็เจาะลงไป
อืมครับ
สว่านที่เจาะดินนะฮะ
ครับ
ต้นหนึ่งขุด4หลุมนะครับห่างจากต้นตรงกลางมา50 เซน
ครับ
แล้วเรียบร้อยใช้ปุ๋ยสูตร15 15 15 ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับรองก้นหลุมเนี่ยหลุมละครึ่งกำมือหรือหลุมละครึ่งกำมือไม่ต้องใช้เยอะหลุมละครึ่งกำมือเพื่อจะดึงรากแค่นั้นเองดึงรากให้รากต้นไม้เข้ามาหาหลุมเนี่ย
ครับ
แล้วเสร็จเรียบร้อยส่วนที่เหลือก็ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปให้เต็มหลุม
โอ
ปุ๋ยคอกอะไรก็ได้
้ พร้อมกันเลย
ขี้วัวขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ได้หมด
ใส่พร้อมกันเลยใช่ไหมครับ
ใส่พร้อมกันเลยครับแล้วปีหนึ่งนะครับปีหนึ่งเราใส่2ครั้ง2ครั้งหมายถึงว่า
อ๋อ
เราเจาะหลุมเรียบร้อยเราใส่ไปครั้งหนึ่งก่อนแล้ว6 เดือนผ่านไปถ้ามันยุบลงไปเราเพิ่มลงไป ถ้ามันยุบลงไปเราค่อยเพิ่มสรุปแล้วคือหลุมหนึ่งอ่ะปีหนึ่งเราจะได้ขุดครั้งเดียวแค่นั้นแหละ
อ๋อ อ๋อ
นะครับแต่ว่าผลที่มันได้ก็คือว่าสูตรนี้คือทดลองสำเร็จมาแล้วนะครับแล้วผมแนะนำให้เกษตรกรปลูกใครที่ทำตามสูตรนี้บอกเลย3 ปีเส้นผ่าศูนย์กลาง4 นิ้ว 5 นิ้วใน3 ปี4 นิ้ว 5 นิ้วก็ใหญ่กว่าต้นนี้ครับอันนี้3 นิ้วมันใหญ่กว่านี้อีกนะฮะบอกเลยนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับสำหรับการปลูกไม้ฮวงหัวลี่เพราะว่าไม้ฮวงหัวลี่มันเป็นพืชชนิดใหม่ในประเทศไทย นะครับถ้าท่านทำตามสูตรนี้แล้วบอกเลยว่า3 ปียังไงก็เข้าแก่นแน่นอนเพราะเป็นสายพันธุ์ของเรานี่เป็นสายพันธุ์ที่ เราคัดสายพันธุ์มาแล้วแล้วก็ปลูกมาหลายชั่วอายุคนสวนที่เราไปเอามานะครับเราไม่ได้ไปเก็บมาจากป่าไม่ได้เอามาแบบมั่วๆพูดง่ายๆว่าเข้าแก่นแน่นอนคุณปริญญามีอะไรอยากฝากเกษตรกรทางบ้านครับ
ครับคือผมอยากเชิญชวนนะครับ พี่น้องที่ ยังไม่รู้เกี่ยวกับข้อมูลนะครับหรือว่ารู้แล้วก็ยังนิ่งอยู่นะครับผมอยากให้ ขยับนะครับขยับให้เร็วเพราะว่านี่คือความหวังเพราะว่าวันนี้เราต้องอยู่กับความหวังนะครับอีก8 ปี10 ปีถ้าเราไม่มีความหวังเราก็ไม่รู้จะไป พึ่งอะไรได้นะครับพึ่งใครได้วันนี้เราก็โชคดีที่ได้มารู้จักหงมู่ได้มารู้จักคุณโต้งนะครับแล้วก็เอาไม้ชนิดนี้เข้ามาในบ้านเรานะครับแล้วเป็นไม้ที่ มีราคาแพงตามที่คุณโต้งบอกนะครับถือว่าวันนี้ พี่น้องเรา ชาวสวนเราเนี่ยโชคดีที่สุดนะครับถ้าเราเปิดอกเปิดใจนะครับแน่นอนชีวิตเราจะไม่อยู่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับ ชีวิตเราจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนลูกหลานเราก็ต้องไม่ลำบากแน่นอนนะครับเหมือนกับ ที่คุณโต้งเคยบอกแล้วนะครับนี่คือเรื่องจริงทั้งหมดเราไม่ได้มาเล่าเรื่องเพ้อฝันนะครับนี่เหมือนอาจารย์นะครับอาจารย์เสาวนีท่านก็เป็นท่านหนึ่งนะครับที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะครับผมมาท่านก็กวักมือเรียกแล้วก็คุยสอบถามเรื่องนี้นะครับผมก็แนะนำท่านก็ได้ปลูกไปนะครับแล้วหลังจากนี้อย่างที่คุณโต้งบอกว่าอีก8 ปี 10 ปี คอยดูว่าอาจารย์อนาคตอาจารย์อีกก้อนหนึ่งจะเป็นแบบไหนเท่าไหร่นะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับฉะนั้นผมขอฝาก พี่น้องเกษตรกรชาวสวนทุกท่านนะครับ
เบอร์โทรครับท่านใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติม
ท่านที่สนใจนะครับสนใจจะปรึกษาไม่ปลูกหรือปลูกหรือไม่ปลูกก็แล้วแต่นะครับที่สนใจจะสอบถามนะครับโทรมาได้นะครับ 062-286-595 ครับผม
ครับผมอันนี้คุณปริญญานะครับแล้วจากใจอาจารย์เสาวนีครับที่ปลูกมารู้สึกว่ายังไงครับตั้งแต่ตอนแรกที่เห็นและได้ยินคุณปริญญาแล้วพอลงมือปลูกเองเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ก็เห็นการเจริญเติบโตในช่วงระยะเวลา 9 เดือนเนี่ยก็ พอใจ
พอใจ
พอใจนะคะ แต่เรื่องของอนาคตนี่ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
อย่างนี้นะครับอาจารย์คิดง่ายๆก็คือที่เราเห็นในทีวีเนาะที่ตาเราเห็นในทีวีนี่คือเขาจับไม้พยุงเถื่อนนี่เยอะมาก
<chuckles> ค่ะ
ถ้ามันไม่แพงจริงจะมีการลักลอบไหม ถ้ามันไม่มีตลาดซื้อจริงเขาจะลักลอบไปขายที่ไหนเพราะว่า20 ปีที่ผ่านมา30 ปีที่ผ่านมาลักลอบตลอดจนเดี๋ยวนี้ยังลักลอบอยู่ นะฮะเพราะว่ามันหนึ่งมันต้องมีตลาดจริงละหนึ่งนะครับสองมันต้องแพงจริงละมันถึงทำผิดกฎหมายนะครับแต่ที่แน่ๆของเราเนี่ยเป็นของแพงแน่นอนนะครับแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนเป็นพยุงสายพันธุ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายเพราะถ้าผม พูดคำใดที่มันหลอกลวงเกษตรกรหรือว่ามันไม่จริงนะฮะป่านนี้โดนดำเนินคดีละผมอยู่ไม่ได้ถึง3 ปีนะฮะ
ค่ะ
3 ปีนี้รู้ไหมว่าลูกค้ารายใหญ่ของผมในหลายท่านนะครับคนที่ปลูกเยอะที่สุดในประเทศไทยคือตำรวจผู้พัน ท่านสนอเนาะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับท่านปลูก 20,000 กว่าต้น ท่านศึกษามาดีแล้วนะครับในเรื่องของกฎหมายด้วยในเรื่องของการตลาดในอนาคต ท่านวีรชีพเนาะก็เคยเป็นหน่วยที่ไปจับไม้พยุงเถื่อน ท่านก็ยังกลับมาปลูกตรงนี้เลยเพราะว่าท่านบอกว่าถ้าพยุงเนี่ยไม่ได้ติดอะไรติดปัญหาอย่างเดียวถ้ามันถูกต้องตามกฎหมายรวยกันหมดแล้ว แล้วผมบอกเลยนะครับว่าพยุงถูกต้องตามกฎหมายคือต้นนี้นี่เองต้นที่ท่านอาจารย์ยืนอยู่ตรงเนี้ยและที่อาจารย์ปลูกอยู่ตรงเนี้ย มันคือพยุงถูกกฎหมาย ที่ตำรวจเขาขออย่างเดียวว่าถ้าพยุงถูกกฎหมายเกษตรกรไทยรวยกันหมดไม่มีใครจนเพราะของที่มันแพงด้วยถูกกฎหมายด้วยเนี่ย ใครปลูกก็รวยทั้งนั้น นะครับอันนี้ฝากเกษตรกรทางบ้านนะครับทนายความอัยการ นะครับข้าราชการครูข้าราชการต่างๆนะครับแล้วรวมทั้งเกษตรกรที่เป็นนักธุรกิจการเกษตรนะฮะหลักที่ลงทุนเนี่ยหลายล้านบาทเขายังมาลงทุนปลูกตัวนี้เลยนะครับเพราะมันดีจริงมันมีตลาดจริงใครๆก็รู้ว่าพยุงมันขายได้แพงด้วย และถ้ามันถูกกฎหมายทุกอย่างมันจะจบนะให้อาจารย์มั่นใจว่าที่เราเห็นในสายตาเราเห็นในทีวีอ่ะจากนี้ต่อไปมันจะไม่ผิดกฎหมายอีกต่อไปมันกลายเป็นไม้แพงๆที่ถูกกฎหมายด้วย รับรองว่าชัวร์ 100% และที่แน่ๆถ้ามันแพงแล้วมันไม่เข้าแก่นก็ว่ากันไปอย่างแต่ตอนนี้สุราษฎร์ธานีเข้าแก่นแล้ว นะชุดเดียวกันเนี่ยแหละที่ปลูกมาก่อนหน้านี้นะครับจากบริษัทหงมู่ทุกต้นนะฮะกลับไปค้นดูนะครับในข้อมูลมันมีเยอะมากท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเชื่อผมก็ได้นะฮะกดเข้าไปดูคำว่าไม้ฮวงหัวลี่กดเข้าไปดูคำว่าพยุงไหหลำพยุงเวียดนามกดเข้าไปดูคำว่าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เป็นยังไงนะครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายจริงไหมนะครับและสิ่งที่พูดมาทุกอย่างเราทำตามนั้นจริงหรือเปล่าหงมู่ไทยแลนด์นะครับเราไปทุกที่เราเคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรนะฮะไม่ใช่ว่าส่งเสริมให้ปลูกเรียบร้อย ขายต้นกล้าแล้วปิดบริษัทหนีท่านเลิกคิดนะฮะถ้าคิดจะขายต้นกล้าแล้วปิดบริษัทหนีวันนี้ผมไม่ต้องมาตากแดด ผมไม่ต้องมายืนตากแดดอยู่ตรงนี้นะครับเพราะผมขายต้นกล้าให้อาจารย์แล้วผมจะมาทำไมนะฮะ ผมบอกตรงๆเลยนี่คือความจริงใจนะครับที่เราจะโตไปด้วยกันธุรกิจหลักของเราคือธุรกิจขายไม้แล้วธุรกิจขายไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแพงที่สุดระดับต้นๆของโลก แล้วสิ่งที่ได้นะครับเราจะพาเกษตรกรไทยเนี่ยปลูกไม้ที่ราคาแพงแบบนี้ส่งไปขายยังประเทศจีนแล้วเอาเงินจากประเทศจีนจากคนจีนกลับมาให้เกษตรกรไทยกลับมาให้อาจารย์อาจารย์ได้ 80% ของทั้งหมดผมได้ 10% โอเคไหมถ้าแบบนี้ผมว่าแฟร์ๆนะฮะเพราะว่าถ้าเกษตรกรเดินคนเดียวเกษตรกรจะรู้ได้ไงว่าจะขึ้นทะเบียนยังไงปลูกยังไงส่งออกยังไง ทุกคนเราต้องไปด้วยกันนะเราเดินไปด้วยกันและประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับหงมู่ไทยแลนด์นะครับฝากไว้ขอบคุณท่านอาจารย์นะครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการขอบคุณท่านผู้ร่วมรายการด้วยนะครับอันนี้คือลูกชายอาจารย์
ลูกชาย
อ๋อ
ต่อไปก็
ต้องดูแล
เป็น ใช่ดูแลต่อ
ครับผมก็เนี่ยครับที่อยากให้ฟังก็คือนี่มันเป็นเรื่องจริงนะฮะเป็นเรื่องจริงให้
น้องก็มีอีกแปลงหนึ่ง
ครับให้ไปศึกษาดูเพิ่มเติมนะฮะว่ามันจริงไหมแบบที่พูดมาเนี่ยแล้วเรามาดูจริงไหมเรามาดูแลเราไม่ได้ว่าขายต้นกล้าแล้วก็ปิดบริษัทหนีมันไม่ใช่นะหลายๆท่านจะบอกอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านที่กรุณาติดตามรับชมนะครับเราจะยังอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับเดี๋ยวไปดูในอำเภอต่างๆจังหวัดตรังปลูกไปไม่ต่ำกว่า200ท่านนะฮะ200เจ้าแล้วที่ปลูกในจังหวัดตรังเนี่ยเราไปดูว่าเจ้าไหนปลูกยังไงอะไรยังไงประสบความสำเร็จเราจะโตไปด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ